สวัสดีจ้ายายทิพย์พาเข้าสวนอีกแล้วยายทิพย์จะพามาจิบผลไม้ป่านะคะ มาจ้ามาจะพาไปดูว่าจะไปจิบผลไม้อะไร นู่นเห็นต้นเขียวๆลูกเต็มต้นเลย ลูกดกเต็มต้นเลยแต่อยู่สูงสูงจ้ะทุกคนยายทิพย์ขึ้นไม่ได้หรอก เราไปดูกันจ้าว่าจะมีไหม อันนี้คือมะขามป้อมนะคะ มีต้นมะขามป้อมจ้ะ โอ้ย นู่นจะลูกของเขาดกดก ดกเลย เห็นป่ะจ้า ลูกของเขาดกเต็มต้นเลย นู่นดูจะค่อยๆดูก็จะเห็น อืมยายทิพย์จะพาเก็บเอา นี่จ้าเขาร่วง ลูกเล็กลูกน้อย นี่จ้ะทุกคน มะขามป้อม มะขามป้อมเป็นผลไม้ ป่าเป็นสมุนไพรนะคะ เจ็บคอก็กินมะขามป้อมได้จ้ะ นี่ ลูกยังไม่โตแต่เขาร่วง โอ้ยมีเห็ดอะไรเนาะอยู่ใต้ต้นมะขามป้อมนี่เนาะ ลูกยังไม่โตนะคะ แต่ลูกของเขาจะโตกว่านี้นี่มีลูกโตลูกหนึ่งร่วงลงมานอกนั้นก็เป็นลูกเล็กๆ แต่ดกมากเลยจ้า นี่มะขามป้อม อันเม็ดแดงๆนี้คือเม็ดมะกำนะคะ เม็ดมะกำหรือ ภาษาอีสานเรียกมะลำค่ะ ต้นมะล่ำ หรือต้นมะกำภาษาภาคกลางเม็ดแดงๆนั่นจ้ะ มันอยู่ใกล้กันกับต้น มะขามป้อม ลูกเล็กๆค่ะ อันนี้คือต้นของเขานะคะ นี่ แต่ลูกน่ะดกเต็มเลยอยู่สูงๆนู่นจ้ะ ถ้ายายทิพย์ขึ้นได้ยายทิพย์จะขึ้นไปถ่ายให้ดูอยู่ ดกมากเลยอยู่ข้างบนนู่นจ้ามะขามป้อม หลายปีนะคะถึงต้นโตเท่านี้ นี่จ้ะ ลูกเขาลูกเขาโตกว่านี้นะคะ นี่มีลูกโตอยู่ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกเล็กเขาร่วง มะขามป้อม แก้เจ็บคอ ช่วยให้ชุ่มคอ เจริญอาหาร ดื่มน้ำอร่อยจ้า จากเขาร่วง เราก็เก็บแล้วเราก็ไปล้างเอานะคะ เขาลูกเล็กค่ะ เขาก็เลยร่วง อีกหน่อยถ้าลูกโตก็คงจะโตกว่านี้ค่ะ อันนี้ลูกเขายังไม่เต็มนะคะ แต่เขาร่วงเฉยๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวที่พามาเก็บ อมให้ชุ่มคอ แก้เก็บคอกระหายน้ำ แก้กระหายน้ำ แก้เก็บคอ ช่วยเจริญอาหาร แก้ไอได้จ้า มะขามป้อม นู้นต้นหนึ่ง อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ นี่ลูกเขาเต็มเลยทุกคน นี่ลูกเต็มต้นเลยจ้ะ ดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวที่พามาเก็บมะขามป้อมนะคะ นี่ต้นของเขา ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ